ปลดล็อคจอเดิมๆในรถของคุณให้รองรับความบันเทิงเต็มรูปแบบ โดยไม่ต้องรื้อรถหรือว่าเดินสายไฟให้เสียประกันด้วยงบประมาณไม่เกิน สามพัน บาทครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel LifeWalking ด้วยนะครับ แต่ก่อนระบบความบันเทิงของรถเราก็เป็นวิทยุหรือว่า ซี ดี เอาไว้ฟังเพลงนะครับ ต่อมาก็เป็นบลูทูธให้ฟังเพลงได้จากมือถือหรือเอาไว้โทรศัพท์ก็ได้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยรถหลายยี่ห้อก็มี Android Auto หรือว่า Apple CarPlay นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับหน้าจอก็จะโทรศัพท์ได้ ฟังเพลงได้ ดูแผนที่ได้ แต่เขาก็จะล็อกไม่ให้เราดูพวกวิดีโอหรือว่าคลิป YouTube ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นเหตุผลเรื่องความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ได้โฟกัสกับการขับขี่นะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับผม แต่ถ้าเรามีคนนั่งมาด้วย เช่น พ่อแม่ภรรยาสามีลูกเต้าหรือว่าใครก็ตามเนี่ย บางทีเขาก็อาจจะอยากดูคลิป หรือว่าดูหนังร่วมกันขณะที่เดินทางหรือว่าท่องเที่ยวนะครับ บางคนเนี่ยก็ใช้ที่หนีบมือถือเนี่ยติดไว้กับกระจกรถนะครับ แล้วก็ต่อเสียงออกทางบลูทูธให้ออกทางลำโพงรถนะครับ แต่บางทีเนี่ยมันก็บังวิสัยทัศน์ในการขับขี่เนาะ และถ้าหนีบไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวก็ร่วงลงมาอีก ไหนๆรถเราก็มีจออยู่แล้วนะ ก็น่าจะทำอะไรได้ดีกว่านั้นหน่อยนะครับแล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าเราปลดล็อกจอเดิมๆในรถของคุณเนี่ยให้รองรับความบันเทิงเต็มรูปแบบนะครับ โดยไม่ต้องรื้อรถ ไม่ต้องเดินสายไฟใหม่ เพียงแค่เราซื้อ ai box มาต่อเข้ากับ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay นะครับ
มาดูระยะเวลาบูตเครื่อง ครับ มันจะเริ่มบูตเครื่องหลังจากเรากดเปิดประตู เปิดประตูปุ๊บ ยู เอส บี ของรถจะเริ่มจ่ายไฟนะครับ สี่สิบ วิเข้าแล้วนะครับ กล่อง ai box ก็เหมือนมือถือเครื่องนึงนี่แหละครับ ที่เสียบกับพอร์ต ยู เอส บี ทำหน้าที่เหมือน Android Auto Apple CarPlay นี่แหละครับ แต่ว่ามันจะเข้าผ่านตัว Apple CarPlay แล้วก็จำลองตัวเองเป็นมือถือ Android ในรถยนต์ อ่า เราสามารถเชื่อมต่อมือถือของเราเองเข้ากับกล่อง ai box ได้ด้วย สามารถรับสายโทรออกได้ตามปกติ คำถามที่สอง เสียงมัน delay ไหม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เครื่องไม่ได้เร็วมากนะครับ มันจำลองตัวเองผ่านเข้าไปทาง Apple CarPlay ครับ
คือผลตอบแทนที่ เอ็ม จี ได้รับในวันนี้ก็คืองานนี้มีไหวหรือเปล่าขาแข็งพอหรือเปล่า
YouTube เสียงค่อนข้างตรง delay นิดนึงแหละ ไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพราะผมเข้าใจ
ไปดูแอปทีวีนะครับ
แล้วผมเนี่ยไหวฮะไม่เคยไม่เคย
เรารอช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วนะ พวกซอมบี้มันใกล้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวมันจะสายเกินไป สั่งการไป
อะไรทราบไหมน้องออม อะไรอ่ะพี่หนึ่งรู้ไม่ออกเลย เป็นปลิงทะเลสีแดงค่ะ
I'm gonna get you out of here.
ไม่ delay นะครับ เปิด Multitasking ต้องขอบคุณสมาชิกนะครับ ที่สอนวิธีผมใช้ด้วย เข้าแอปหนึ่งก่อน แล้วก็เข้าแอปที่สองก่อนนะเป็น YouTube แล้วกัน แล้วก็ กด Home กดปุ่มวงกลมปึ๊บ นี่เลือกเลย อ่า อันหนึ่งไว้ด้านซ้าย อันหนึ่งไว้ด้านขวา
บางคนสงสัยเรื่องการชาร์จไฟรถยนต์เพราะว่าชาร์จใช่ไหมถูนะครับให้
พอเปิดสองหน้าต่างนี่ช้าเยอะเลยนะครับ
บวกกับสาย
มีคนถามว่าพิมพ์ภาษาไทย search ภาษาไทยได้ไหมได้นะครับ ภาษาไทยมีภาษาไทยให้พิมพ์นะครับ หรือจะกดฟังก็ได้ครับ เพลงร้านกาแฟ นะครับ
เพลงร้านกาแฟ
ผมก็ชอบ Google Assistant นะครับ เพราะว่าบางทีก็สะดวกเวลาทำงานนะครับนำทางกลับบ้าน
รับทราบ บ้าน ไปกันเลย
นี่มันก็ไม่ค่อยพลาดด้วย มันฟังฉลาดนะครับ เปิด YouTube ฟังเพลงร้านกาแฟ ช้าหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ที่บอกนะครับว่าสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ เราจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์บลูทูธขึ้นที่ตัวกล่อง ai box นะครับ แล้วก็เวลาโทรศัพท์เข้า โทรเข้ามือถือนะครับ เราโทรเข้ามือถือเครื่องนี้ แต่มันก็ติดที่รถนะครับ นี่รับสายได้ ด้วยความที่มันเป็นระบบ Google Ecosystem นะครับ มันก็มีข้อดีที่สามารถใช้ระบบ Google Home ได้เต็มรูปแบบนะครับ อย่างของผมมีปลั๊ก Wi-Fi ที่เชื่อมต่อกับระบบ Google Home เอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นปลั๊กที่ต่อกับเครื่องฟอกอากาศ ก่อนผมถึงบ้านผมก็สามารถเปิดเครื่องฟอกอากาศได้ก่อนเลยนะครับ จากการสั่ง เปิดปลั๊กทั้งหมด
รับทราบ กำลังเปิดปลั๊กสองตัว
ก็สะดวกนะครับ ไม่ต้องมานั่งกดจากหน้าจอมือถือ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของระบบ Google Assistant ที่มัน Assistant จริง ๆ นะครับ
AI Box เนี่ยมีอยู่ในท้องตลาดมากมายหลายยี่ห้อนะครับ มีทั้งใส่ซิมหรือว่าต่อกับ Wi-Fi หรือจะเลือกใช้กับ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay หรือจะเลือกความจุสูงหรือว่าความจุต่ำนะครับ ก็มีหลายออปชันให้เลือกเลยนะครับ โดยรุ่นที่เอามารีวิวในวันนี้นะครับ จะเป็นระบบปฏิบัติการแบบ Android สิบ นะครับ หน่วยประมวลผลแบบ Quad Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ แรม สี่ กิกะไบต์ ROM หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ใช้ได้กับรถยนต์ที่รองรับ Apple CarPlay ตัวนี้ใส่ซิมไม่ได้นะครับ ต้องต่อกับ Wi-Fi นะ รุ่นนี้ก็จะมีราคากลางๆประมาณสัก สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ซึ่งถ้าหลายคนรอจังหวะดีๆ ก็จะมีช่วงที่ลดอีกหลายร้อยบาทเลยนะครับ แล้วพอเอากล่อง ai box มาเสียบเข้ากับรถนะครับ จอในรถของเราก็จะกลายเป็นจอ Android ที่ติดกับรถยนต์ไปเลยนะครับ เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ ก็เหมือนกับการติด Android Box เข้าไปในทีวีเก่าๆ แล้วมันกลายเป็นสมาร์ททีวีนั่นเองครับผม แล้วมันเจ๋งกว่า Android Auto กับ Apple CarPlay ยังไงนะครับ ก็คือ สอง ตัวนั้นเนี่ย ปกติก็จะไม่สามารถดูคลิปหรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้แค่บางตัว แต่ ai box เนี่ยมันคือตัวที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้เหมือนกับมือถือหรือแท็บเล็ต Android เลยนะครับ นั่นหมายถึงคุณจะสามารถดู YouTube อ่าน ไลน์ โหลดแอปทีวีได้เลยนะครับ ใครที่ใช้ ai box แล้วเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยมาแชร์กันได้นะครับ ขอบคุณครับ